สวัสดีครับ พบกับปราชญ์แม่โจ้พันธุ์ไม้นะครับ นี่ก็เข้ามานะครับในแปลงปาล์ม ซึ่งปาล์มแปลงนี้นะครับก็ปลูกร่วมกับสตอ ครับซึ่งสตอนะครับก็ปลูก ระหว่างตรงกลางนะครับ ก็ประมาณ ยี่สิบกว่าเม็ด หนึ่งต้นนะครับ ปาล์มยังไม่ครบหนึ่งปีนะครับ นี่ก็ แปลงนี้มันจะมีนะครับ คอมแพค นะครับกาน่า นะครับแล้วก็ฝั่งนี้จะเป็นคอมแพคโลชั่น ฝั่งนู้นจะเป็นกาน่านะครับ พอปาล์มมันมันเหลือโยนก่อนเลยแบ่งเป็นสองฝั่ง ครับปลูกสตอไปนะครับเนี่ยต้นนี้ก็ ไปหา พระอินทร์แล้วนะครับตายแล้วนะครับ เพราะว่าไม้พวกนี้นะครับ อ่ามันต้องมีน้ำรดนะครับในกลุ่มเมื่อกี้ต้นที่ตายก็เป็นในกลุ่มของสตอ ติดตาสตอติดตาก็คือข้อดีนะครับก็จะติดลูกเร็ว นะครับข้อเสียคือจะชอบเลื้อย เขาจะชอบโค้ง ส่วนตัวนี้นะครับเป็นสตอเพาะเมล็ด นะครับแตกยอดอย่างนี้น่าจะระบบรากอะไรน่าจะเดินดีละนะครับ นี่เป็นเพาะเมล็ด นะครับ นี่ก็ หกโมงครึ่งนะครับยามเย็น พาลูกมาเข้าสวน ครับ คนพี่มา ลาก เหยื่อปลอมนะครับ แล้วก็มีผู้ติดตามนะครับ ไปทุกที่ นี่ก็เป็นสตอเพาะเม็ดเหมือนกันนะครับต้นนี้ นี่นะครับแตกอ๋อแตกยอดแตก นะครับผ่านเล้งมานี่ครับก็จะกำลังจะเข้าหน้าฝน นี่ร่องน้ำนะครับที่ขุดเอาไว้ ข้างบนนะครับก็มีน้ำไหลมา ส่วนฝั่งนู้นต้นนั้นนะครับเป็นสตอ ติตาติตาก็จะโตช้าหน่อย ปาล์มก็จะเริ่มที่จะ ตั้งโคนแล้ว แปลงนี้นะครับสิบไร่ก็สตออยู่ประมาณสักห้าสิบต้น ครับ ประมาณห้าสิบต้น โดยส่วนใหญ่สตอที่ เอ่อโตรีโตเร็วนะครับก็จะเนี่ยเพาะเมล็ด น้องมาน้องเดินมา
มันเป็นจำกัดของยา
นี่ก็ทำการฉีดยาฆ่าหญ้า นะครับฉีดยาฆ่าหญ้าไปแล้วก็เว้นโคนก็เว้นแล้วก็ใช้วิธีการถาก นะครับก็เพิ่งใส่ปุ๋ยไปก็ ตัวนี้นะครับ ลม อยู่ทางลมนะครับก็เอ็นนิดนึง อันนี้เมื่อกี้มีเห็ด นะครับ ฝั่งนู้นก็ น้องคนพี่ก็ทำการ ลากปลาช่อนอยู่ ที่บริเวณตรงนี้นะครับ ประมาณสิบกว่าต้น อันนี้ก็จะเป็นยูนิวานิชนะครับที่เหลือนะครับ ผมปลูกแปลงแรกก็คือยูนิวานิชนะครับ แล้วมันมีที่ไม่สวยนะครับ คือใบมันจะคล้ายๆเป็นสนิมนะครับ ใบเป็นจุดๆไม่สวย ผมก็เลยพักเอาไว้ แล้วผมก็ลงมาเอามาลงนะครับ ตอนนี้ เนี่ยครับ สวยละ ครับปาล์มพอได้ลงดินเนี่ยมันก็จะสวย นะครับ บางต้นเนี่ยครับดูตั้งชัน ขึ้น รูปทรงไม่เหมือน อันนี้เป็นอ่า คอมแพคนะครับ คอมแพคตัวนี้นะครับ ครั้งที่แล้วโดนไอตัวน่าจะ น่าจะเป็นตระกูลด้วงครับ เจาะเข้ากลางต้น แล้วเนี่ยเขาพยายามที่จะแตกขึ้นมาเป็นอย่างนี้แล้ว ครับ ตรงนี้เดี๋ยวต้องเปลี่ยนนะครับ เพราะว่ามัน อาจจะโตไม่ทัน นี่ก็เป็นสตอ ติตา ก็มันแรงนะครับปีนี้ ครับแรงค่อนข้างที่จะแรงจัด ครับบรรยากาศนะครับ กำลังจะมืดกำลังจะค่ำ ยามเย็น ก็ ขี่รถกันมานะครับ มาเที่ยว ที่ก็ว่าอยากจะมาตกปลา นะครับ แต่ส่วนใหญ่ก็จะไม่ได้หรอกครับ เป็นความสุขของเขามากกว่า ก็อยากจะมา กับหลังจากเลิกเรียน ครับโอเคนะครับ อันนี้ก็ พามาดูสตอที่ปลูกนะครับ ก็ บางต้นก็โตบางต้นไม่โตนะครับบางต้นที่ตายเดี๋ยวก็ค่อยซ่อมกันใหม่นะครับเพราะปีนี้มันแล้งจัดนะครับแล้งสี่ถึงห้าเดือนนะครับสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดปีนี้ก็แล้ง นะครับแล้งเยอะนะครับ โอเคนะครับฝากติดตาม ยูทูบ ปาล์มเจ้าไม้ด้วยครับสวัสดีครับ